อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะใจเย็นนะอ้าวใครไปเปิดอ่ะเฮ้ยสั่งคุณไปสั่งสอนคนดูคนหน่อยดีแม่งมั่วว่ะ
อ้าวไม่ใช่ความผิดผม
แม่งมั่วงาก ความผิดคุณนะ
อ่ะ
อ้าวเขาอาจ
คุณพา
คุณในตัว
จะโหดก็ได้นะ
เขาคุณพาเขาเข้ามา อ่ะงั้นเรายืนดูเขาอ่ะอ่ะไม่ต้องไม่ต้องยืนดูเอ้ยคุณโจกลับมาก่อน
เดี๋ยวไม่ทันแล้ว พูดช้าเกินไป
ไม่ทันแล้ว
สู้สู้สู้แม่แม่สู้สู้ผมผมก็พูดไปงั้นแหละไปฮันเตอร์ต้องรวมพลังกันสู้
เอาเอ้ยเดี๋ยวทำไมมาตีผมล่ะ
ใครตีใครใครตีใครไม่รู้เรื่องเก็บออฟอยู่
คุณไอ
ร้อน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 
ชักดาบอยู่ดีๆชักดาบมาฟันเลย
อุ้ยดาบไม่จ่ายตังค์เลย
มอนก็อยู่ตั้งไกล วุสมันจะชกรัวๆ
เอาเลยคุณได้เบอร์โซ
อืม
สวยพี่สวยเปิดมา
ล้มมาล้มมาเอาหัวมานี่เอาหัวมึงมานี่
มันจะตายแล้วทุกคน
ทูชาร์จ
เอา
ตู
เรียบร้อย อ้าว
ทุบเมื่อกี้สามพันมันเลยตาย เอ้า
อ้าวผมเด้ง
ง่ายจังเลย อุ้ยนี่แหละ
เฮ้ยดับเลยอ่ะสงสัยระเบิด
ผมผม
<laughs> ตายหมดตี
แล้วสรุปไม่ได้ของใช่ไหม
เออแบบมั่วเลย
เมื่อกี้ตุยเด้ง
ไม่ได้
จบ
คุณหลุด